เชี่ย นี่คือพัดลมเปิดเฮ้ย เชี่ย อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะไรวะเนี่ย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel ครับผมเพื่อนๆครับวันนี้ครับผมผมก็จะมาแกล้งดีเจ ดรีมเมอร์ ที เอช ครับผมเพื่อนๆมีหลายคอมเมนต์มากเลยว่าพี่ฟุกแกล้งพี่ดีมหน่อยพี่มะม่วงแกล้งพี่ดรีมเมอร์หน่อยแกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้แกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้หน่อยวันนี้ครับผมผมก็เลยจะมาแกล้งน้องดีมครับผมเพื่อนๆครับผมต้องเกริ่นคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมอยู่บ้านอาจารย์ทีมนะครับผมก็คือผมเนี่ยมากักตัวนะครับผมเพื่อนๆครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็คือว่าวันนี้นะครับผมมาอยู่บ้านอาจารย์ทีมแล้วที่เนี่ยก็มีน้องดีมเนี่ยมาอยู่ด้วยวันนี้ครับผมผมก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งน้องดีมครับคือถ้าแกล้งธรรมดาเนี่ยมันดูอาจจะเฉยๆไปใช่ไหมวันนี้ผมจะจัดหนักจัดเต็มโดยการที่ผมเนี่ยนะครับผมจะแกล้งเขาเรียกว่าไงอ่ะคือผมจะแกล้งเป็นผีอยู่ในบ้านอาจารย์ทีมครับผม
เฮ้ยจะดีอ่ะ
ดี
บ้านนี้มีตำนานนะเว้ย
บอกเลยว่าเดี๋ยวรู้คือวันเนี้ยคือวันเนี้ยดีมันมีอัดคลิปหรืออัดวันเนี้ยดีมันมีทำอะไรสักอย่างในคอมของมันเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยนิสัยของดีมคือดีมอ่ะจะมานั่งหน้าคอมแล้วดีมก็จะเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยทำงานหรือไม่ก็นั่งดูเพลงดูนู่นดูนี่ผมก็จะไปป่วนมันแล้วถ้าน้องดีมหัวร้อนเนี่ยน้องดีมมันก็ต้องไล่ผมใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะแอบตั้งกล้องแล้วทีเนี้ยผมก็จะจัดการเป็นผีอยู่ในบ้านจานทีมครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะเป็นผีหนึ่งวันอยู่ในบ้านจานทีมแล้วมาดูปฏิกิริยาของน้องดีมกันว่าเขาจะรู้สึกอะไรไหมนะครับผมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้น้องมะม่วงด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมเพื่อนๆครับต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนผมมานะครับผมขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวรอดรีมเมอร์มาดีกว่านะครับผมตอนนี้เขายังไม่มา
เออ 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 โอเคไหม
ผมมาก่อนโอเคไปเจอกัน
ไม่ยอมยกไปให้ใคร
ทำอะไรนะ
ไม่ยอมยกไปให้ใครฮะ
ฮะ
ฟังเพลงไงพี่ แล้วก็คิดคอนเทนต์เรื่อยเปื่อย
เหรอ เดี๋ยว กินด้วยพี่ขอกิน
เอาผมจะกิน อ่ะอ่ะ อืมอร่อย
อืมรอรอ
อืม
รอ อืม
เอาพี่มาปิดเพลงผมทำไมเนี่ย
ทำไมรำคาญ
เอารำคาญแล้วพี่มายุ่งอะไรเนี่ยผมจะฟัง
มันต้องผูกคนอื่นเขา
พี่โอ้ย
เอ็น
โอ้ย พี่
อะไร
ขึ้นไปนอนไป ดึกแล้วเนี่ยตีสองตีสามแล้วเนี่ย
ไม่ก็ข้างบ้านเขาสิ
ไม่ มันไม่ดังเลยเนี่ยมันดังแค่ในบ้าน
เชื่อพี่ดิ นอนเถอะไปนอนเถอะ
เอาแล้วพี่ปิดทำไมเนี่ย
ฮะ
พี่ปิดทำไม เอาแล้วแย่งผมกินอีกเอา โอ้พี่ผมซื้อมาเนี่ย
ก็พี่ไม่รู้
โอ้ ไปไปพี่ไปนอนไป ไปเลย นอน
อ๋อ
เอาพี่มันยุ่งอะไรคอมพี่ก็มีเนี่ย โอ้
พี่ยังไม่หลับแบบไม่ง่วง
ยังไม่ง่วงอะไรไปนอนไปพี่ไป กี่โมงกี่ยามแล้ว ผมคิดคอนเทนต์อยู่เนี่ย
คอนเทนต์อะไร
คิดไปเรื่อยอะพี่ เอ้า พี่ มันเหลือชิ้นเดียวแล้วเนี่ย เอาโทษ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 เจ็บเหรอโทษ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 ฮะ
อร่อยดีขอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยพี่ไปนอนไปไปนอนไป เหลือชิ้นเดียวเลยเหรอ ซื้อมา ยังไม่ไปอีกเหรอ
ทำไมไฟไม่ติดวะ
ให้ใคร โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากัน
โอเคทุกคนครับตอนนี้ดีมนั่งเล่นนั่งเล่นอยู่นะตรงนั้น ตอนนี้ดีมไม่นี่นะ เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องกันนะ พรุ่งนี้มีอัดคลิปอะไรเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนอนจริงๆละพรุ่งนี้อัดคลิปอะไร
หืม
เดี๋ยวพี่ชาร์จแบตไว้นะ
อืมอืม พี่ไม่ขึ้นไปนอนเหรอ
ก็พี่อยากอยากดูอ่ะ
ดูอะไรไปนอนโอ้
ก็อยากดูอ่ะ
เออก็ไปนอนได้แล้วพี่
อ่ะ
พี่เดินทางไกลด้วยผมเป็นห่วงไม่ใช่หรอกพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานแต่เช้า
ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับ
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ปิดไฟให้นะ
สำหรับเธอครับพี่
เธอ
เอ้า
อ่ะ
ทำไมปิ่นขนาดเนี้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจที่ยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธ ต้องการแบบนี้
เฮ้ย
ฉันก็
อะไรวะ หล่นได้ไงวะ ตะเกียบมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ก็ยินดีที่จะทำ
เฮ้ย เชี่ย เปิดเองได้ไงวะ เฮ้ย ใครเปิดเพลงวะ
ก็พอจะรู้
ใครอ่ะ ใครวะ สรรหาแกล้งเนาะ
ดูจากที่เห็น อาการที่เธอเป็นชัดเจนว่าเธอหมดใจ ทั้งที่ก็รู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ช่วยอะไรไม่ได้ยื้อเธอไว้ก็มา
เชี่ย นี่มันลมเปิดเฮ้ย เชี่ย อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้าน้ำเปิดเองอีก อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว พี่
ไม่ใช่พี่ เฮียไม่เฮียเนี่ย ไอ้นี้
อะไร
นี่น่ะอะไรของมึง
ไม่ไอ้เมื่อกี้ใคร
ไม่รู้ พี่แค่เปิดน้ำเอง
ไม่แล้วไอ้ไอ้ไม้กวาดเนี่ย
ไม่รู้มายังไงอะ
เอ้าพี่ไหนพี่บอกเอ้าอัดคลิปเหรอ
อัดคลิป เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
ทำไมไฟปิดเปิดเองวะ
ไม่รู้
พี่ผมหลอนไปหมดแล้วเนี่ยพี่แกล้งมะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งอันเนี้ยอันนี้ไม่ได้แกล้ง
ก็ขึ้นไปดูเลยอย่างนั้นอ่ะ ใครอ่ะ ใคร พี่เฮ้ย พี่ผมไม่เล่น พี่เล่นอะไรเนี่ย สรุปมีแค่พี่แกล้งใช่ไหม
คือพี่แค่แกล้งแค่แค่น้ำนะแต่พวกอันนี้ไม่รู้
พี่ทีมพี่อิ่มมา
เขาก็อยู่บนห้องเขาดิ
พี่เต้ยอ่ะ
ก็อยู่บนห้องกับพี่ทีไหม
อ้าวก็แสดงว่าพี่เต้ยแกล้งดีอะเนี่ย
บ้า
และไอ้ไฟข้างล่างเมื่อกี้ใครแกล้ง
ไม่รู้ไม่ใช่พี่
เอ้า เฮ้ย ลองไปดูไหมพี่
เออ
อ่ะพี่นำเลยผมไม่นำ
ไม่มีเอ๊ะ ไม่เนียน หลอนมาหลอนนะกลัวกลัว
กลัวดิพี่
มันแก ใช่เหรอ
เออ
กลัวยังไงกลัวยังไง
อ่ะเมื่อกี้ผมเป็นคนปิดไฟตรงนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ผมเป็นคนปิดไฟตรงนี้จะแกล้งพี่กะจะแกล้งพี่
เออ แล้วแล้วแล้วข้างบนมันปิดได้ยังไงข้างบนไม่มีไฟ
ข้างบนมันปิดไม่ได้มันปิดได้ที่ไหนล่ะ
อย่างเงี้ยแล้วหลอนไหมอ่ะเอาไง
อ่ะเอางี้ป่ะ คลิปนี้แกล้งผมใช่ไหม
ใช่
เอางี้ ถ้ามันมีเนี่ย
อ่ะ
แน่จริงก็ไฟปิดเองดิ เอาดิ เห็นปะไม่มี
ไม่มี ไปไปล่าท้าผีกันดีกว่าข้างนอกไป
ไม่เอา
ไปเร็ว
กลัว
กลัวอะไร
กลัว
ไม่ต้องกลัว
กลัวจริง
อ่ะ เอองั้นไปคลิปดีกว่า
อ่าไปเก็บไปเก็บ
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็
อะไรขับอะไรครับขับอะไร
แกล้งดรีมเมอร์เป็นที่เรียบร้อย
แกล้งดรีมเมอร์
หลอนละหลอนละ
หลอนเนี่ย ไม่คือต้องบอกก่อนว่าคือตอนเนี้ยตีสองตีสามแล้วตีสองจะตีสามแล้วแล้วแบบมาแกล้งอย่างนี้ใครๆก็กลัว
เออ เออ ใช่ ใช่
แต่มันก็มีเอะใจอยู่บ้างแหละเนาะเพราะเราอะโดนแบบนี้บ่อย นะครับผมใครมีอะไรจะพูดไหม
อ่ะ ครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เนี่ยแล้วแล้วพี่เอาขึ้นไปเก็บไว้นะสิ่งที่พี่ทำเนี่ย
โอ้ ไม่ ไม่ใช่พี่ไม่ได้ทำ
อ่ะแล้วมันหล่นลงมาได้ไงเนี่ยของชิ้นเบ้อเร่อเลยเนี่ยพี่
พี่อยู่ในห้องน้ำเองจะเองก็เห็น
ก็เห็นแต่มันหล่นลงมาได้ไง
ไม่รู้ เฮ้ย มีคนอยู่บนแน่เลยไอ้อะดีมดีมหยิบไปดีมถือไปถือไปก่อน
ผมว่าเอา
เออ เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไร
ตกใจหมด
อะไรอ่ะ อ่ะ
ทำอะไรพี่
ลงเกมอีกเหรอ อย่าเล่นเกมพี่เนมพี่ที
โอเค
ชัดละดีมาก ว่าชัดละ โอเคครับทุกคนครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับคือ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคครับทุกคน
ต้องท้าพิสูจน์หรอ
อืมต้องหาพิสูจน์
ต้องพิสูจน์อีกรอบแล้ว
ใช่ทุกคนครับถ้าอยากให้คลิปนี้ท้าพิสูจน์นะครับกดไลค์นะครับผมกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน